ในคลิปนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะครับ เป็น เครื่องเช็คเฟสลำโพงนะครับ เครื่องเช็คเฟสลำโพงราคาถูกจาก งาซาด้า นะครับนี่นะครับ ก็จะได้แพ็กเกจอย่างนี้มานะครับ แถมแผ่นซีดีมานะครับ อันนี้ลองเปิดดูแล้วนะครับซีดีนี่ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังนะครับตามหลักก็น่าจะเป็น เป็นไฟล์เสียงการเช็ค phase นะครับ แต่ลองเปิดดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าข้างในไม่มีอะไรนะครับ ก็ของจากจีนนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ถึงแผ่นซีดีจะใช้ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถหาแหล่งเสียงที่จะเช็ค phase นะครับ ก็คือ เข้าไปใน YouTube เลยนะครับผม ก็พิมพ์คำว่า phase polarity นะครับผม ก็จะมีหลาย คลิปเลยนะครับ ก็เลือกมาสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่านี่นะครับ ก็จะได้เสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างนี้นะครับ อ่านี่ลองเร่งเสียงขึ้นมานะครับ อ่าก็จะได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องนี้นะครับ อ่ากดปุ่มตรงนี้นะครับนำไปจ่อที่ หน้าลำโพงเลยนะครับ หน้าดอกลำโพงเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวสามครั้งแล้วก็ต่อด้วยสีแดงนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าเฟสถูกแล้วนะครับ ก็ให้มันสอดคล้องไปกับที่หน้าจอนะครับ อันนี้ครับ อ่าก็จะสอดคล้องไปกับที่หน้าจอนะครับ เฟสบวกสามครั้งแล้วก็ลบหนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าจ่อไปทีละอันเลยนะครับ ทีละดอกเลยนะครับ อ่านี่นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแดงสามครั้งสลับด้วยเขียวหนึ่งครั้งก็แสดงว่าเฟสของดอกลำโพงดอกนั้นผิดนะครับ ก็ทำการสลับขั้วนะครับผม อลองดู center กันบ้างนะฮะ อันนี้นะครับ ก็จะสอดคล้องกับ รูปจากหน้าจอนะครับผม บวกสามครั้งแล้วก็ลบหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ ลำโพง home theater นะครับ ซึ่งมีหลายตัวนะครับ ซึ่งมีหลายตัวนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำ phase ของทุกลำโพงนะครับ ให้มันเป็น ทิศทางเดียวกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น surround นะครับ นะครับ center ต่างๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นลำโพงต่างแบรนด์ต่างรุ่นกันเนี่ยครับจำจำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องเช็คดูนะครับ ให้ phase เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งดอกใดดอกหนึ่งนะครับ ผิดไปแล้วก็ แก้ไขโดยการสลับขั้วลำโพงด้านหลังนะครับผม ให้ phase มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม และคำถามสำคัญนะครับว่าใช้กับซับวูเฟอร์ได้ไหมนะครับผม ก็เดี๋ยว test ให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องถ้าเราเข้า YouTube นะครับก็ทำการตั้งค่าเสียงของ เอ วี อาร์ หรือว่าเครื่องเสียงนะครับให้เป็น All Channel Stereo นะครับก็คือให้เสียงออกทุกลำโพงเลยนะครับผม ปล่อยสัญญาณเข้า sub มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลอง test phase จาก sub ดูนะครับ อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อ่าส่วนจะเที่ยงตรงหรือไม่นั้นก็ไม่รับประกันนะครับก็ ของก็ไม่ได้แพงนะครับ มาจากจีนอีกต่างหากนะครับผม ก็ใช้ test phase ซับวูเฟอร์ได้นะครับสำหรับคำถามที่บางคนอาจจะ ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะซื้อมา test phase ของซับวูเฟอร์ดูนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังฟัง phase ของ sub ยังไม่ ทะลุปรุโปร่งนะครับ จากเมื่อครู่นะครับผมทำการใช้เจ้าตัวนี้นะครับวัด phase ของซับวูเฟอร์นะครับจะสังเกตว่า phase มาทางเดียวกันกับลำโพงหลักนะครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ความถูกต้องจากเครื่องนี้นะครับใช้ในในการใช้งานจริงได้เลยนะครับปัญหาส่วนใหญ่ของชุด home theater นะครับ ซับวูเฟอร์นะครับจะกลับ phase กันกับ ลำโพงหลักนะครับทำให้เสียงความถี่ต่ำเนี่ยมันไปหักล้างกันนะครับผม ทำให้ไม่มีเสียงเบสที่มีคุณภาพเท่าที่ควรนะครับผม ในความเป็นจริงเราอาจจะใช้ อย่างเช่นลำโพงหลักนะครับ phase ที่เราเช็คในถูกต้องหมดแล้วนะครับแต่ซับวูเฟอร์เราอาจจะ เช็ค phase ให้มันผิดก็ได้นะครับด้านหลังนั้นจะใช้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าศูนย์นะครับสำหรับ phase นะครับจะใช้ phase หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่า phase ศูนย์ของซับวูเฟอร์นะครับ ก็ไม่ต้องไปอ้างอิงกับเจ้าตัวนี้นะครับผม เราต้องใช้การฟังเอาเองนะครับมานั่งที่จุดนั่งฟังนะครับว่าสัมพันธ์กันณจุดที่เรานั่งฟังหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ก็ใช้แค่วัดแค่ว่า เสียง phase มัน ถูกหรือผิดแค่นั้นเองนะครับผม แต่สำหรับลำโพง เสียงกลางเสียงแหลมนะครับห้าตัวเจ็ดตัวนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าผิดก็ให้ผิดไปทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับลำโพงนะครับแต่ถ้าถูกก็ให้ถูกทุกตัวเลยนะครับเสียงที่ได้ก็น่าจะดีกว่าที่บางตัวผิดบางตัวถูกนะครับผม อ่าก็ทดสอบเจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะครับผม บางคนนี่ตั้งใจจะซื้อมา เพื่อ ตั้ง phase sub โดยเฉพาะนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ในการเช็คว่า phase ของซับวูเฟอร์เนี่ยถูกหรือผิดแค่นั้นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงนะฮะ เราอาจจะตั้ง phase ของซับวูเฟอร์นะครับ คนละ phase กับลำโพงหลักก็ได้นะครับถ้า เราต้องใช้การฟังเป็นหลักนะครับผมให้เสียงมัน ไม่หักล้างกันนะครับผม ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม